ครับเรามาพาพาทุกท่านมาชม โบสถ์สร้างใหม่นะครับ เป็นศิลปะ อีกอย่างหนึ่ง แล้วเราเข้าไปชมกันนะครับ บันไดขึ้นเสาวิหารก็เป็นรวบต้นไม้นะครับ
ทำแบบค่ะ
ทำแบบ
ทำแบบให้มันเป็นซิลิโคนอย่างเงี้ยครอบแบบ
อ๋อ
แล้วก็เวลาเป็นซิลิโคนเทปูนให้เป็นรูปร่างอย่างที่เห็นข้างนอก
อ๋อ เอาอะไรแปลดินน้ำมัน
ค่ะ อันนี้เป็นโฟมให้เขาแปะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวมาครอบซิลิโคนค่ะดินน้ำมันกั้น
อ๋อ
ซิลิโคนออกมาก็เทปูนค่ะ
อ๋อ แล้วแห้งก็แกะออก
นะ
เวลามันแห้งแล้วแกะออก
ใช่ค่ะ
แต่ละแบบไม่เหมือนกันเนาะ เป็นต้นเลย
ขึ้นเรียนยัง ขึ้นแล้ว ไม่ว่าอะไรเลย
ของไม่ครบคน
ระบายสีแล้วเอาไปไป แต่ที่ข้างบนข้างบน อ๋อ
มาไกล
แสนดีสีดำนั่งเผานะครับ
อ่า ตัวนู้นบิ๊กฟุต
ซอยหางเด็ดๆ งานงานศิลปะ
นะ นะครับเปิด
ระบายสีแล้วเข้าไปปะที่ข้างบนนะครับ
จ้าจ้า
ที่บนโบสถ์เนาะ
จ้า จ้า
ครับ
ติดเสาโบสถ์เลยค่ะลำใหญ่ไปลูกเอา
ติดติดเสาโบสถ์
จ้ะ ที่ติดเป็นดอกบัวนะคะ
อ๋อ
แถบนี้ติดหมดแล้วเหลือแถบนี้
อ๋อครับ
นี่กำลังทำเนี่ยเดี๋ยวก็แต่งสีแบบนู้น
ครับ
นี่รองพื้นก่อน
ลองพื้นก่อน
รองพื้นสีดำแล้วก็สีม่วง
อ๋อ
แล้วไปแต่งสิบสีอ่ะ
อ๋อสีสี
อันหนึ่งอ่ะอันหนึ่งอ่ะสิบสี
อ๋อมันจะขึ้นเงามาเป็นสีออกสีแบบนี้
จ้ะ สีพอที่พอทาสีแล้วก็ตบเงาที
อ๋อ อ๋อ สีดำสีขาวสีอะไรสังลง
ไม่ สีสีดำสีม่วงสีส้มสีแดงสีน้ำเงินสีเขียว แล้วก็สี
อ๋อ
เยอะ
แล้วออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ สวยดีครับ ระบายเสร็จแล้วก็เอาไปติดข้างบนนะครับ อย่างสวยงามนะครับโบสถ์ใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ได้ชมครับสวัสดีครับ